มากันที่เรื่องนี้ดีกว่าสองสองเงื่อนตายการเมือง
ใช่แล้ว อันเนี้ยสำคัญ
เมื่อเมื่อสักครู่หนึ่งแลกสองสมการเกียรเสียการเมืองใช่ไหม
ค่ะ
ได้ไม่ได้จบไม่จบผมไม่รู้หนึ่งแลกสอง
หนึ่งแลกสองอืม อืม
คราวนี้มาที่สองสอเงื่อนตายทางการเมือง
สองสอ สองสอ
อย่างที่กราบเรียนอย่างที่เราทราบกันนะว่า
อืม ค่ะ
คุณณัฐพรโตประยูร
อืม
อดีตที่ปรึกษาประธาน
ค่ะ สต
ผู้ตรวจผู้ตรวจการแผ่นดิน
เออ
ไม่ใช่สตงไม่ใช่
เดี๋ยวกำลังนึกถึงตัวย่อ <laughs> อืม
ไม่มีย่อ
อืม
เขามีออมบุสแมน
อ๋อ
ผู้ตรวจการมันรากของมันมาจากผู้ตรวจการรัฐสภา
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เป็นเป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดิน สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นผู้ตรวจการรัฐสภาออมบุสแมนแล้วก็แปลสภาพกันมาเรื่อยเป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน คุณณัฐพรโตประยูรเป็นประธานเป็นที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ
ออกมาปะฉะดะคดีฮั้วเลือกสวแล้วก็ฟาดสวสีน้ำเงินแล้วก็ฟาดพรรคภูมิใจไทย
เต็มแรง
สุดๆเริ่มจากวันที่สิบห้า
สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
เริ่มจากวันที่สิบห้าพฤษภาคุณณัฐพรโตประยูรไปยื่นเรื่องที่อัยการสูงสุด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอให้อัยการสูงสุดส่งเรื่องต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ประเด็นที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญช่วยวินิจฉัยก็คือ
อืม
พฤติการทั้งหลายทั้งปวงที่บรรยายในหนังสือในคำร้องนั้น
อืม
มันระบุชัดว่า
มีการหัว อืม
พรรคภูมิใจไทย
อืม
ไปยุ่งเกี่ยวกับการฮั้ว
หัวเลือกสวอืม
เลือกสว
ใช่ค่ะ
ถ้าฉะนั้นมันเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่
นี่ไง
อยากได้สารตั้งต้นตรงนี้
ประเด็นที่เขาตั้ง ใช่ค่ะ
ไปยุ่งกับการฮั้วเลือกสวมันเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามันเข้าข่ายล้มล้างเสร็จเลย
นั่นแหละ นี่สารตั้งต้นก็จะเป็นประเด็นต่อไปได้อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ จุดเริ่มต้นจากตรงนี้
ถูกไหมแต่สิ่งที่น่าสนใจนะแต่สิ่งที่น่าสนใจมันอยู่ที่ พรรณนาความในคำร้อง
โอ้โห
ฉบับสิบห้าพฤษภาที่ทำถึงอัยการสูงสุด
ค่ะ
ขอให้สูงอัยการสูงสุดส่งต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ไปดูข้อสี่นะ
เราจะเอาไฮไลท์มาให้ดูนะ ไม่ได้เอาทั้งฉบับมาให้ดู แต่เป็นประเด็นไฮไลท์จะได้ติดตามเรื่องได้
ไปดูข้อสี่นะ
ข้อสี่ค่ะ ระบุว่า
ข้อความว่า
ความเกี่ยวข้องของผู้มีอำนาจ นายใหญ่ค่ายน้ำเงิน คือ นายเนวินชิดชอบ นางกรุณาชิดชอบ และนายอนุทินชาญวีรกูล เป็นผู้นำและวางแผนทั้งหมด มีการประชุมย่อยในพรรค เกี่ยวกับการควบคุมสมาชิกวุฒิสภา และการจ่ายเงิน ใช้ถ้อยคำอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์ว่า ข้างบนสั่งอ้างทำสมาชิกวุฒิสภาให้เบื้องสูงไม่ต้องกลัว
อ้าว
มีคำนี้เลยเหรอ
โอ้โห
ระบุ keyword นี้เลยเหรอ
ในคำร้องของคุณณัฐพรโตประยูรที่ทำถึงอัยการสูงสุดขอให้อัยการสูงสุดเขี่ยลูกต่อไปที่ศาล
ค่ะ
รัฐธรรมนูญในข้อสี่เขียนไว้ดังนั้นเราไม่กล้า เราไม่กล้าไปแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
วิธีการของเราก็คือ ไปก๊อปปี้ ไปก๊อปปี้ไอ้ข้อสี่ในหนังสือฉบับวันนั้นมาปะให้เห็นบนจอเลยจอ
ใช่ค่ะ อ่านทุกตัวอักษรตามเต๊ะ
คุณณัฐพรกล่าวหาพรรคภูมิใจไทย กล่าวหาว่าภูมิใจไทยแอบอ้างเบื้องสูงในการลงไปจัดฮั้วเลือกสว
ระบุชื่อด้วยนะใครเกี่ยวข้อง
โอ้โห
ใครมีอำนาจสั่งการ
ผมว่าเรื่องนี้ เลือดมันยิ่งกว่าเลือดสาดนะแต่มันคอขาดทั้งตระกูลเลยนะเนี่ย
อืม
โอเค ไม่แค่นั้นครับขยับมาอีกวันหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบ
อืม
วันที่ยี่สิบพฤษภา
ค่ะ
นั่นครั้งแรกคือสิบห้าขยับมาวันที่ยี่สิบพฤษภา
ค่ะ
คุณณัฐพร ตันประยูรก็ทำหนังสือถึงประธานกกต
ใช่ค่ะยื่นคำร้องไปที่กกต.ค่ะ
อืม
ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หนึ่งร้อยสามสิบแปดสวหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเซาะกร่อนบ่อนทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ
น่าสนใจเรียงข้อมูลอย่างช้าๆนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
คุณณัฐพร ขอให้ประธานกกต.
ค่ะ
ส่งเรื่องต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เรื่องที่จะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและมีคำสั่งมีสองประเด็น
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่ง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ เช็คบินสวสีน้ำเงิน หนึ่
ใช่ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบแปดสว
งร้อยสามสิบแปดคน
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อืม
สองประเด็น
อืม
สองประเด็น
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือเช็คบินหนึ่งร้อยสามสิบแปดสวสีน้ำเงิน
ค่ะ
ให้หลุดจากตำแหน่งสว
อืม
เพราะอยู่ภายใต้การครอบงำของ
สีน้ำเงิน
พรรคภูมิใจไทย
อืม
ประเด็นที่สองระหว่างพิจารณาระ ระหว่างที่ยังไม่สิ้นสุด ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบแปดสวหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
อืมหยุดก่อนอืม
เป็นสองประเด็น
ค่ะใช่ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่ง ถอดถอนให้พ้นจากตำแหน่งสว
ค่ะ
เพราะอยู่ใต้อำนาจพรรคการเมือง
อืม
ประเด็นที่สองเป็นเรื่องของการขอให้มีคำสั่งชั่วคราว สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวระหว่างที่ยังพิจารณา คำร้องไม่เสร็จ
ค่ะ
แรงไหม
แรงมาก
แรงไหมแรงไหม
ถือว่าแรงนะ
โอเคไปดู บางย่อหน้าในหนังสือฉบับนี้สักนิดสิครับ
ค่ะให้
คุณณัฐพรบอกว่า
ข้อมูลเชิงประจักษ์ที่ปรากฏตามสื่อมวลชนและจากการสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสรุปได้ว่า สมาชิกวุฒิสภาจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนรายละเอียดปรากฏตามรายชื่อแนบนะมีพฤติการการกระทำอยู่ภายใต้อาณัติของพรรคภูมิใจไทยและผู้เป็นเจ้าของพรรคตัวจริงตามสำนวนการสืบสวนสอบสวนดังกล่าวข้างต้น
จบไหม ก็ในเมื่อหนึ่งร้อยสามสิบแปดสว
ไม่ต้องอธิบายเลยอะ
ทอดตัวอยู่ใต้อำนาจพรรคสีน้ำเงินอย่างนั้นเลยคุณต้องพ้นจากความเป็นสว
ค่ะ
ขณะเดียวกันระหว่างพิจารณา ก็ให้หยุดทำหน้าที่ชั่วคราว
อืม
เป็นการเตะสกัดเบรกเกมสวสีน้ำเงินแท็กทีมโหวตตั้งองค์กรอิสระชัดเจนรู้เลย
ค่ะ อืม
ขยับมาอีกวันวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภา
โอ้โหต่อเนื่องเลย
คุณณัฐพรก็ทำหนังสืออีกฉบับหนึ่งทำถึงคนเดิมเนี่ย
กกต.
ประธานกกต.นี่แหละแต่คราวนี้ขอให้ส่งเรื่องต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สั่งยุบพรรคเลย
นี่เลยอันนี้ชัดเจนเลยให้ยุบพรรคภูมิใจไทย
สั่งยุบพรรคเลยไปดูไฮไลท์ในหนังสือฉบับนี้สักนิดสิครับ
ค่ะและจากสำนวนการสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งพบว่าพรรคภูมิใจไทยประกอบไปด้วยนายเนวินชิดชอบนางกรุณาชิดชอบซึ่งเป็นเจ้าของพรรคตัวจริงและนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรค ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งปรากฏตามข่าวสื่อมวลชนและสำนวนการสืบสวนสอบสวนว่าเป็นสองผู้ยิ่งใหญ่ในการดำเนินการและเจ๊ใหญ่ได้แก่นางกรุณาชิดชอบอีกทั้งยังมีเสนาธิการหรือกลุ่มสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เรียกว่ากลุ่มยังเติร์กเขามีระบุชื่อด้วยนะดังนี้
ดังต่อไปนี้ไอ้คำว่าดังต่อไปนี้ถ้าไปดูไส้ใน
อืม
จะเจอชื่อชัยชนกชิดชอบอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหจบ
แล้วก็มียังเติร์กคนอื่นๆอีกด้วย
จะเจอ
ยังเติร์กอื่น
ภราดรปริศนานันทกุล นะ
ๆอ่ะบอกเลยแล้วเออโอเค
ก็ในหนังสือเขาเปิดชื่อหมด
เออ
มันแรงมันเล่นกันแรง
ใช่มาระบุชื่อหมดเลยอืม
มันเล่นกันแรงแต่คราวนี้ครับ ยื่นหนังสือกกตเสร็จสรรพเรียบร้อย คุณณัฐพรก็ยืนให้สัมภาษณ์ที่หน้ากกตเลย
ใช่สื่อก็มาซักมาสัมภาษณ์อะไรต่างๆแต่มันก็มีไฮไลท์นะที่น่าสนใจ
ปรากฏว่าปรากฏว่าคุณณัฐพรบอกว่าทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้ไม่ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัวผู้ยิ่งใหญ่ประจำพรรคสีน้ำเงินแต่สิ่งที่กลัวกังวลก็คือ
น่ากลัว
ผู้มีบารมีนอกพรรคภูมิใจไทยสองคน
ค่ะ
คนที่หนึ่งชื่อย่อสอเสือคนที่สองก็ชื่อย่อสอเสือ
ก็แปลว่ามีสองสอ
ผู้มีบารมีนอก
พรรคการเมือง
นอกพรรคสีน้ำเงิน
อืม
ที่ใหญ่กว่าเนวินแน่
เออแล้วเขาใช้คำว่าสองสอด้วย
โอเคไปฟังคุณณัฐพรพูดอีกที
อ่ะ
สิ่งที่ผมห่วงที่สุดต่อหน้าสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะผมกลัวอยู่สองคนที่จะทำให้ขบวนการยุติธรรมมันเปลี่ยนไป คนหนึ่งเป็นพลพลเอกสอ อีกคนหนึ่งนายสอ สองคนเนี่ยนะครับที่จะทำให้ขบวนการยุติธรรมประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาและผมก็เรียนได้ในที่ประชุมวันนี้เลยว่า คงไม่นานเกินรอขณะนี้ผมกำลังติดตามข้อมูลนี้อยู่ถ้าได้เบอร์โทรศัพท์ได้อะไรต่างๆมา ผมสัญญาว่าจะแถลงสื่อมวลชนว่า สองมนุษย์ตนสองตนนี้เป็นใครและทำอะไรเพราะฉะนั้นบางอย่างในเรื่องในเรื่องของขบวนการยุติธรรมเนี่ยที่เราร้องร้องไปเนี่ยมันไม่เป็นผลก็เกิดจากปัญหาจากบุคคลสองคนนี้เหมือนกันอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะเรียนสื่อมวลชนว่าเราถึงเวลาแล้วต้องมาช่วยกันเปิดเผยถึงเวลาแล้วต้องมาช่วยกันทำให้ประเทศชาติเนี่ยมันปลอดจากการเมืองนักการเมืองชั่วๆนักลงทุนชั่วๆ
โอ้โหแรง สสกลายเป็นประเด็นร้อนที่สื่อทุกสำนักพาดหัวข่าว
อืม
หลังจากนั้นหลังจากนั้น คุณณัฐพรก็ ปิดการแถลงปิดการให้สัมภาษณ์ จะเดินกลับ นักข่าวไม่ลดละตามประกบ
สนใจสองสอ
ซักไซไล่เรียงสองสอคือใคร ชัดๆได้ไหมบอกใบ้อีกนิดได้ไหม
อืม
คุณณัฐพรตอบว่า
ยืนยันว่าบุคคลตัวย่อสอเสือไม่ใช่นักการเมืองเป็นนักธุรกิจส่วนชื่ออีกคนเป็นบิ๊กเนมสีฟ้า
เอา
นักธุรกิจและบิ๊กเนมสีฟ้า
ต่อสายไปที่คุณณัฐพรโตประยูรเลยดีกว่า
ไปถามกันให้ชัดๆเลยละกันนะคะคุณณัฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่ถ้าต่อสายนะคะเราจะไปถามคุณณัฐพรตรงๆเลย ข้อมูลนะคะที่เปิดไปนะคะต้องบอกเลยว่าชัดมาก
อืม
แล้วก็ระบุชื่อออกมานะรับรองมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
อืม เออแต่ด้วยความเคารพนะไอ้ที่ว่าชัดมากหมายถึงว่าเปิดชัดๆไม่มีกักไม่มีบังแต่ข้อมูลที่เปิดจะใช่หรือไม่ใช่
เปิดชื่อไง ใช่ ตรวจสอบก่อน
รอให้กระบวนการรอให้
ยุติธรรม
หน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบทำหน้าที่สังเคราะห์
แต่กล้าเปิดชื่อเนี่ยหลายคนก็บอกว่าถือว่ากล้าแล้วนะ
โอ้สุดยอดเลย
อืม <laughs> ค่าเปิดชื่อแค่นี้ก็ถือว่าสุดแล้วอืม
โดยเฉพาะเปิดชื่อสองสอ
ใช่
ก็สุดยอดแล้ว
เนี่ยเขารอติดตามต่อนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขอรอข้อมูลให้ชัดแล้วจะมาบอกกับสื่อว่าเป็นสอนไหนไปกันที่คุณณัฐพรเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณณัฐพรคะ
สวัสดีครับคุณณัฐพรฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านคุณดนัยคุณอมรรัตน์สวัสดีครับ
ค่ะ
โอเคเนื้อหาสาระในการ ยื่นให้ถอดถอนยื่นให้ยุบยื่นให้อะไรต่อมีอะไรเป็นข่าวกันมาเยอะรู้กันทั้งประเทศแล้ว แต่
ที่ยัง
หรือประเด็นเดียวที่ทั้งประเทศเขารอคำขยายความที่มันชัดไปกว่านี้
เออ
อะไรทำให้คุณณัฐพร เปิดชื่อสองสอและอะไรทำให้กลัวสองสอนี้เป็นที่สุดกลัวมากกว่าเนวินกลัวมากกว่าอนุทินทำไมล่ะฮะทำไมกลัวสองสอนี้มากกว่า
คือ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 
ค่ะ
คุณดนัยครับปัจจุบันเนี่ยมันมีปรากฏการณ์ เรื่องเกี่ยวกับทางทางเกี่ยวกับผมก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเรื่องต่างๆเนี่ยนะฮะที่มันพลิกผันมันอะไรเนี่ยผมก็มีข้อพอจะมีข้อมูลพอสมควรนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ว่ามันเกิดจากมันเกิดจาก เอ่อมีการไปทำอะไรกันซึ่งมันไม่ถูกอ่ะแต่ผมเนี่ยผมเรียนคุณดนัยได้เลยว่า เอ่อวันที่ผมจะเปิดเนี่ยผมจะโทรแจ้งคุณดนัยเป็นคนแรกเลย
ครับ
โอ้
เพราะเพราะว่าเพราะว่าอะไรมาเพราะว่าคุณดนัยเนี่ยผมยืนยันว่า
ครับ
เอ่อเป็นนักข่าวที่ลึกมากสองคนเนี่ยนะบอกข่าวแต่ละข่าวเนี่ยเรื่องจริงทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพร้อมแต่ว่าตอนนี้บังเอิญมันต้อง
ครับ
คือเราพูดถึงบุคคลสองคนเนี่ยมันก็มีหลักฐานพอสมควรนะและ
ค่ะ
ครับ
ผมเองเนี่ยเวลาผมทำคดีเนี่ย ผมก็จะพยายามสืบค้นจนได้ที่สุดและอย่างยกตัวอย่างคดีที่ผมทำสามคดีเนี่ยนะ มันมีปรากฏพยานหลักฐานชัดเจนแล้วผมถึงฟ้องแล้วผมฟ้องแต่ละคนเนี่ย
อืม
แต่ละเรื่องเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ฟ้องเพราะว่าเราจินตนาการ
ครับ
นะข้อ
ค่ะ
อืมอืม
กฎหมายที่ผมฟ้องเนี่ยก็เอามาจากศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัย
ค่ะ
นะข้อเท็จจริงเนี่ยข้อเท็จจริงพยานหลักฐานก็เกิดจากการ
อืมอืม
ตรวจสอบของ ดี เอส ไอ และของของกกต.
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่กลั่นแกล้งใครหรือจะไม่ใส่ร้ายใครแต่ว่าเรื่องของสองสอเนี่ย
ครับ อืม
มันก็มีปรากฏการณ์แล้วก็มันบางอย่างเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยกระบวนการยุติธรรมมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามจะคือผมผมเรียนคุณดนัยอย่างนึงผมเองเนี่ยไม่ได้อยู่ฝักฝ่ายฝ่ายใดโดยเด็ดขาด
อืม ครับ
ผมผมทำก็ทำเพื่อเฮ้ยทำไมถ้ากฎหมายเป็นกฎหมายแล้วรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดถ้าเราปล่อยให้ใครมาย่ำยีอย่างนี้ผมก็
ครับ
ผมก็ผมก็ยอมรับไม่ได้ครับผม
ครับครับ
ค่ะ
เอ่อ เรียนถามนิดหนึ่ง สองสอเข้ามามีบทบาทอะไรอย่างไร และตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
ที่บอกว่าทำให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยมันพลิกผันนั่นนะครับ
เออเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่คะอืม
เข้ามาผมว่าเข้ามาหลายๆเรื่องแล้วนานพอสมควรแล้วครับเป็นเป็นผมว่าเอ่อประมาณสักสองปีสองปีหลังๆเนี่ยประมาณสองปีที่เข้ามีบทบาท
ในช่วงสองปีที่ผ่านมา
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีบทบาท
แต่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 อีกสอนเนี่ยนะอีกสอนเนี่ยเข้ามาแปดเก้าปีเลยนะครับ
หลายเรื่อง อีกหนึ่งสอแปดเก้า
เข้ามาแปด
เข้ามา
ปี
เก้าปีแล้ว
แปดครับ
อืม
ใช่ครับ
เข้ามาแปดเก้าปีแล้วเหรอ
อืมสอนไหนเข้ามาแปดเก้าปีคะ
ครับใช่
มันมีสองสอสอไหนคะ
แปดเก้าปีหมายความว่าเข้ามามีบทบาทตั้งแต่สมัยยุคลุงตู่แล้วเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับ
คนอย่างลุงตู่ยอมให้ใครชักใยอยู่ข้างหลังได้เหรอครับ
ยอมครับ
เอ้า
ทำไมยอมอ่ะ <laughs> ยอมด้วยเหรอ
ระดับลุงตู่ยอมให้มีคนชักใยได้เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย ขนาดลุงตู่นะ
ใช่ครับ
ลุงตู่แข็งแรงเอาจะตายไป
ใช่
เอ้าแข็งแรงแล้วยังยอมให้ชักใยได้ไงอ่ะ
ก็มันมีมันมีเกี่ยวเรื่องผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง
อืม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 ส่วนอีกหนึ่งสอเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามามีบทบาทและไป intervene กระบวนการยุติธรรมก็ในช่วงสองปีนี้เองใช่ไหมฮะ
ครับ ประมาณนั้นนะครับ
ไอ้ที่บอกว่ากระบวนการยุติธรรมรวมถึงองค์กรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบทุจริตด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ผมถามอะไรคุณณัฐพรก็ใช่หมดเลยเหรอครับเนี่ย
ก็คุณนั้นผมบอกผมบอกผมผมวันนี้ที่จริงอะผมกำลังไปศาลนะพอพอลุงพอลูกน้องคุณดนัยโทรมาผมก็รับปากทันทีเพราะว่าคุณรู้ว่าคุณดนัยรู้มากกว่าผมอีก
โอ้ย
อืม
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ผมรู้จริงๆถ้าผมรู้ผมไม่มานั่งซักยี่สิบคำถามหรอกครับ <laughs> ไม่รู้จริงๆผมไม่รู้เลย
เออเออใช่ครับใช่เอา
ผมรู้แค่นี้ชีวิตผมก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว
ครับ <laughs> ตอนนี้ทุกคนก็เป็นห่วงผมมากนะครับผมก็โทรมาบอกว่าอย่าเปิดเลยผมบอกไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าผมได้พยานหลักฐานอย่างอย่างคุณดนัยเนี่ยได้พยานหลักฐานมาเราเราก็ต้องเปิด
อืม
อืม
แม้กระทั่งเรื่องคุณจำได้ไหมเลยคนที่เปิดคนแรกก็คือเรื่องประธานรัฐสภา
อืม อืม
เออผมผมก็ว่าเราเราเราทำหน้าที่เราทำหน้าที่ของประชาชนเราทำหน้าที่ให้สังคมมันเกิดความยุติธรรมมากกว่า
อืมอืมเอ๊ะทำไมฮะไปพูดถึงเรื่องประธานรัฐสภาพูดถึงประธานปปชแล้วมันไปเกี่ยวอะไรขบวนกับขบวนการสองสอในชักงง
เอ่อทุกอย่างมันเกี่ยวพันกันที่ผมพูดนี่ไงก็ที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่ามันมีพันเกี่ยวพันกันทั้งหมดไง
อ๋อมีความเกี่ยวพันกัน
ใช่ไหมฮะ เออมันมีความเกี่ยวพันกันคือผมคือผมจะพูดอะไรคุณดนัยนะ
ครับ
ผมเรียนตรงๆนะตอนเนี้ยมันก็มีข้อมูลแต่มันยังไม่ลึกพอไง
อืมอืม
ใช่ไหมข้อมูลมันต้องเปิดกันแบบเนี่ยแบบจะๆเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะที่ผมฟ้องที่ผมฟ้อง
ฮะ
<coughs> ยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยไอ้พรรคก้าวไกลเนี่ยไอ้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะ
ฮะฮะฮะ
เออมันผมก็มีข้อมูลทางเส้นทางการเงินไอ้เงินห้าร้อยล้านเนี่ยใครเป็นคนจ่ายบ้างจ่ายให้ใคร นะว่าเส้นทางการเงินเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้เส้น
อืม
ค่ะ
ทางการเงินเนี่ยมันมันมีธนาคารมันยังไงก็หลอกไม่ได้
ครับ
แล้วที่ดีเอสไอเขากล้ากล้าตั้งข้อหาฟอกเงินและอ้างยี่เนี่ย มันก็มีประเด็นทั้งนี้ทั้งหมดผมถึงผมถึงต้องฟ้องยุบพรรคนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เราจะไปจินตนาการว่าเอ้ยพวกนี้ทำนี้มันไม่ใช่หรอกครับมันมีเส้นทางการเงินแล้วก็มี
อืม ครับ
อืม
มีเอกสารครบถ้วน
ครับ ครับครับสองสรอหลักฐานรอพยานอะไรครับ
ครับผม โอ้หลาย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 ประเด็นคุณนายครับผมขอปิดไปนิดนึงแต่ว่าพอเปิดมาแล้วเนี่ย ประชาชนทุกคนจะได้รู้ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงหนึ่งสองแล้วก็เป็นหลักฐานที่มันไม่สามารถจะต้องอย่างเนี้ยอย่างยกตัวอย่างผมเรื่องยกตัวอย่างเส้นทางการเงินเรื่องบัญชีธนาคารอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ไอ้ตรงนี้แหละครับคือมันเป็นส่วนที่เป็นส่วนที่ให้แฟนสังคมได้รู้ว่าอ๋อมันมีถ้าหลักฐานมันชัดอย่างเนี้ยแล้วคุณจะแล้วคุณจะทำยังไง
อืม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 เมื่อวานผู้หลักผู้ใหญ่ก็โทรมาแลกเปลี่ยนข้อมูลเยอะพอสมควร
ครับผม ครับผม
พ่อใหญ่คนที่หนึ่งเขาก็บอกว่าคดีฮั้วเลือกสวที่บานปลายบานทะโล ไปถึงขั้น จะเช็คบินลูกชายสุดที่เลิฟของคุณเนวินด้วยมันจะเกี้ยซีกันได้เหรอในทางการเมืองแต่อีกฝั่งหนึ่งผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่ามีข้อมูลใหม่แดงน้ำเงินเขาคุยกันจบละ
ครับผม ครับผม ครับ
ประเดี๋ยวเขาหาทางลงให้กับคดีฮั้วเลือกสว
ครับผม
ประเดี๋ยวการปรับครม.ก็ฉลุยภายใต้สมการหนึ่งแลกสองอะไรประมาณนั้น
ครับผม ครับผม
กลัวไหมครับว่าขณะที่เรา ทำการรบอยู่อย่างเพลินๆหันหลังปรากฏว่าเขาจบกันหมดแล้วเขาเก็บดาบเก็บโล่เก็บกระบองเก็บปืน
เขาคุยกันละเออ
ครับ
กลับกองกองไปหมดแล้วกลัวไหมครับ
ครับ คืออย่างนี้คุณดนัยผมเนี่ย บังเอิญผมไม่ได้อยู่ฝ่ายใดแต่ปัจจุบันเนี่ยระหว่างที่เขารบกันเนี่ย
ฮะ
เอกสารหลายๆอย่างเนี่ย มันออกมาหมดแล้ว
อืม
ยกยกตัวอย่างนะครับคุณภูมิธรรมเนี่ยไปให้การต่อสู้คดีที่ก็ถูกร้องให้ให้หยุดเอ่อพ้นผัดวาระแบบเรื่องคุณสมบัติเนี่ยนะคุณทวี
ครับ
เอกสารพวกนี้ปรากฏอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ
แล้วเอกสารหลายๆอย่างเนี่ยที่เขาแจ้งข้อกล่าวหาอะไรต่างเนี่ยผมในคำร้องผมเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าผมถือว่าเอกสารทั้งหมดที่สำนวนทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งคำร้อง
ครับ
แล้วพวกนี้ต้องส่งให้ศาลส่งให้ดำเนินการเพราะนั้นคุณจะหัวยังไงก็เรื่องของคุณแต่ ผมเนี่ยไม่ได้ผมก็ทำตามหน้าเอกสารก็ปรากฏแล้วแล้วคุณไปชี้แจงและอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างคณะกรรมการกกตเนี่ยคุณไปแจ้งข้อกล่าวหาเขาถ้าเขาไม่มีหลักฐานเอกสารอะไรเขาเขาก็จับฟ้องเล่นงานคุณ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการหัวเนี่ยไม่มีประโยชน์กับผมแต่เรื่องหัวเนี่ยที่คุณดนัยพูดเนี่ยผมผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมวะเพราะว่าพรบการได้มาของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย
ครับ
เขาสามารถกันใครก็ได้เป็นพยาน
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่คนที่จะโดนจริงๆก็คือคนที่หางแถวอ่ะ
อืม
ไอ้ไอ้ต้นแถวก็จากมันได้นี่คือนี่พรบหัวเนี่ยส่วนพรบพรบไอ้ฟอกเงินกับอ้างยี่เนี่ย
อืม
มันมันไม่ใช่เสร็จง่ายๆหรอกครับ
อืม
ผู้ต้องหาเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ละคนขอผัดไปสามสิบวันยี่สิบวันให้การเนี่ยผมว่าอีกสามปีไม่จะฟ้องได้หรือเปล่าอันนี้อันนี้คือที่คุณดนัยผมว่าคุณดนัยวิเคราะห์ได้ถูกต้องแล้ว
อืม อืม อืม
และอย่างนึงเนี่ยไอ้ไอ้เรื่องนี้มันมันเป็นเกมทางการเมืองมากกว่าระหว่างน้ำเงินกับแดงอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ผมเองเนี่ยไม่มีฝ่ายแต่ผมเห็นว่า
อืม
ถ้าปล่อยให้ประเทศชาติเนี่ยนะอยู่ในกำมือของบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยยกตัวอย่างคุณดนัยนะฮะ
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย แล้วคุณจะตัดสินยังไงอะยกตัวอย่างอามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ที่เขาที่อยู่ที่ปปชถ้าปสส่งศาลรัฐธรรมนูญครมทั้งหมดไป
อืม อืม
รัฐบาลไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ใครเป็นคนตัดสิน
อืม
แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับเรื่องประเทศชาตินะครับ
อืม
ผมขออนุญาตคุยนิดเดียวไหมผมจะพูดถึงเรื่องสวให้ฟัง
ครับ ครับ
ค่ะ
สวเนี่ยตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขากำหนดว่าสวเนี่ยเป็นพื้นที่ของคนดีคนเด่นคนดังนะฮะแล้วคนพวกนี้มาเลือกกันเขาจึงกำหนดให้กรรมการการเลือกตั้งเนี่ยสรรหาคนยกตัวอย่างคุณดนัยไปสมัครผู้สื่อมวลชนเนี่ยแล้วพวกคุณดนัยก็ไปเลือกกันเองเอาคนเก่งที่สุดมามาเป็นสวแล้วคนพวกนี้เขามั่นใจว่าผมก็มั่นใจว่าคนอย่างคุณดนัยเนี่ยใครก็ซื้อไม่ได้ใช่ไหมฮะเขาคนพวกนี้ก็ถึงให้มาทำหน้าที่สวเพราะคนพวกนี้จะต้องไปเลือกองค์กรอิสระ
ครับ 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 ครับ
อย่าลืมว่าปัจจุบันเนี่ยองค์กรอิสระคุมประเทศไทยทั้งหมดนะครับ
ใช่ คุมประเทศไทย
อืม
คุมรัฐบาล คุมเบ็ดเสร็จ คุม คุมมิดเลยอ่ะว่างั้นเถอะ
ถูก ถูกอ้าวอย่างนี้อ้าวท่านไอ้นี่แหละเพราะคุณพอคุณได้อำนาจคุณพวกนี้อันนี้คือการได้อำนาจมาโดยมิชอบทางตามวิถีธรรมนูญก็เป็นการล้มล้างการปกครอง
อืม อืม
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นที่ผมยื่นยื่นยื่นล้มล้างการปกครองเนี่ยมันไม่ใช่ผมจะจินตนาการไม่คำว่าล้มล้างการปกครองเนี่ยมันมีข้อมูลว่าการได้อำนาจมาโดยไม่เป็นวิธีทางที่ใจทำให้จากไอ้ประชาธิปไตยเสื่อมโทรมหรือทำให้ประชาธิปไตยก่อนบั่นทำลายอันนี้ก็จบ
ครับ โอเค ชัดเจน ชัดเจนทุกคนเห็น
อืม
ครับผม
ประเด็นนะ ถ้าใคร ยึดวุฒิสภาได้ก็คุมองค์กรอิสระได้
ครับผม
ถ้าใครคุมองค์กรอิสระได้
ครับผม
ก็
มันก็เป็นภัยต่อประเทศจริงๆนะครับ อันนี้ต้อง อันนี้มันก็ชัดเจน
ใช่ครับ
แต่ย้อนกลับไปถามเรื่องนายพลสเสือสักนิดสิครับ
อืม
ถามจริงๆเถอะ คุณณัฐพรคิดดีแล้วเหรอ ไอ้ที่ไปแตะนายพลสเสือ
คืออย่างนี้นะ
บิ๊กเนมสีฟ้า
คุณดนัยฮะคุณคุณดนัยเนี่ยผมผมเรียนอย่างนี้นะครับ
คิดดีแล้วเหรอคิดดีแล้วเหรอ
อะไรที่เป็นข้อเท็จจริงอะไรที่เป็นความจริงในในในประเทศเนี่ยนะฮะ ถ้าเราปล่อยให้อึมครึมอยู่มันก็จะมีปัญหา
ครับ
และโดยเฉพาะปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาสะท้อนถึงทุกทุกภาคส่วนทุกสถาบันเลย
ครับ
ผมผมจึงบอกว่าเอ้ยเป็นไรและผมขอโทษคุณดนัยนะผมอายุเจ็ดสิบห้าแล้ว
ครับ ครับ
และที่ผมทำเนี่ยผมเตรียมรับคำรับหมายศาลเพียบ
อืม
แต่ผมก็จำเป็นต้องทำเพราะถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำถูกไหมฮะอย่างเนี้ยผมอยู่ผมผมผมไม่ต้องไปทำงานอะไรเลยผมอยู่เฉยๆเนี่ย
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
อยู่บ้านผมก็นั่งทำสำนวนลงไปเขียนสำนวนรับคดีได้ร้อยไปแต่ผมเห็นว่าเราเป็นนักกฎหมาย
อืม
แล้วเกิดมาเนี่ยผมว่าตอบแทนบุญคุณแผ่นดินก่อนเราจะเสียชีวิตเนี่ยผมก็ต้องทำผมไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยเพราะผมผมไม่ตอนนี้ผมไม่รับเป็นที่ปรึกษาที่ไหนไม่รับอะไรและไม่รับงานอะไรทั้งสิ้น
อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืมโอเค
เพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงตรงนี้ก็คือสิ่งที่ผมผมเรียนคุณดนัยว่าผมทำด้วยใจบริสุทธิ์และก็
โอเค
อืม
โอเค
ต้องการให้สังคมรับรู้ว่า คนอะไรก็ใช้อำนาจอะไรเนี่ยมันควรจะเอากฎหมายเป็นหลัก แต่ไม่ใช่ชุดอิทธิพลมาครอบงำต่างๆผมรับไม่ได้
อืม อืม โอเคได้ครับได้ครับขอบพระคุณมากครับคุณณัฐพร
อืม
เช่นเช่นเดียวครับคุณดนัยครับคุณมรรัตน์ขอบคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับ
คุณณัฐพรโตประยูรนะคะอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดใจเลยทำไมถึงออกมาทำงี้
ครับ ไม่ต้อง ซักในเรื่องของเนื้อหาสาระทั้งหมดของแต่ละคำร้อง
ค่ะ
รู้กันทั้งประเทศแล้ว
ใช่
ไฮไลท์เลยดีกว่าทุกคนอยากรู้เรื่องสองสอเท่านั้นแหละ
สส สกับสคือใคร อืม
เอาเป็นว่าเช้าวันนี้เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เปิดสองประเด็นให้สังคมไปเคี้ยวต่อ ไปเคี้ยวต่อนะครับ
ไปปุจฉาวิสัชนากันเองนะ
ไปเคี้ยวต่อนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือ หนึ่งแลกสอง
ค่ะ
จบจริงหรือไม่
อืม
จบอย่างไร ประเด็นที่สอง สองสอ ทำท่าจะกลายเป็นเงื่อนตาย ทางการเมืองหรือเปล่า